สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วทุกวันอังคารบ่ายๆกับคลิป คุณกับเขาและก็ความรักของคุณและเขาที่มันไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ก็อยู่ได้ทุกราศีนะคะ เป็น Collective ไม่ใช่ pick a card นะ จะเป็นราศีอะไรก็ดูได้หมดเลย เอาเป็นว่าสถานการณ์ตรงก็ไปดูกัน เอาไปปรับใช้ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะ เราก็จะพยายามหาเวลาว่างๆในการอัดคลิปให้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่างานเราก็ค่อนข้างเยอะบวกกับงานอดิเรกก็แน่น แต่ไม่ลืมทุกคนนะ อย่างที่บอกจะพยายามหาเวลาอัดคลิปไว้เยอะๆเลยเท่าที่จะทำได้ แล้วก็รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องในการดูโฆษณาให้แล้วก็กด Super Thanks ด้วย เพราะว่า รายได้อันจุ๋มจิ๋มของเราที่ได้จากค่าโฆษณานี้เราก็จะเอาไปซื้อไพ่บ้าง ไปปรับปรุงเรื่องกล้องบ้างนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องดีกว่าว่าพลังงานของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะมาต่อกันเลย ดูพลังงานนะคะของคุณแล้วก็ของเขาด้วยว่า สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของเขา แล้วก็พลังงานของเรา โอเค มา ปุ๊บ อุ้ย Seven of Swords upright <laughs> เหมือน นึกถึงคนที่แบบว่าไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่นะคะ โอ้ ใช่เลย Five of Swords reverse คุณจ๋า คนคนนี้จะเป็นประเภทที่แคร์สายตาชาวบ้านมาก Magician Reverse และประเด็นคือ ระวัง ระวังว่าเขาอาจจะเป็นสแกมเมอร์ก็ได้ ช่วงนี้มีมาเยอะนะ ดวงส่วนตัวก็เยอะ เจอเองก็เยอะนะคะ เนี่ย justice มาด้วย ขนาดนี้ให้ระวังนะคะละ นะคะละแปลว่าอะไรนะคะละ ให้ระวังนะคะ เราเจอบ่อย คนที่มาดูดวงก็มีมาบ่อยๆ อ่ะ โอ้ยแต่ละ Three of Swords คุณเอ้ย จะมีอะไรให้อ่านต่อไหมเนี่ย สแกมเมอร์ที่หน้าบ้านคุณ scammer in your area ไม่ใช่ลิซ่า in your area นะ สแกมเมอร์ <laughs> อ่ะ Two of Pentacles reverse นะคะโอ้มันดูแบบว่า too good to be true มากเลย เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ โอเค Four of Pentacles reverse คุณขา เดี๋ยวเราพลังงานนี้เสร็จเราจะล้างไพ่แล้วเราจะดูให้ใหม่ เนาะโอ้ย คุณเอ๋ยอ่ะตายละอ่ะ Five of Swords เรื่องโกหกเมื่อกี้ Five of Wands reverse ว้าว สแกมเมอร์จริง ๆ จัง ๆ แบบไม่ต้องเดา <laughs> จริง ๆ เลย แต่อย่าลืมเดี๋ยวเราจะแก้ไขให้นะคะ The Wheel of Fortune reverse อ่านให้ก่อนนิดนึงอ่ะแล้วก็ Ace of Wands reverse นะคะ โอเคสำหรับคนที่เจอใครสักคนหนึ่งแล้วมันดูหูยอลังการงานสร้างเรื่องราวชีวิตอลังการติดเมียติดลูกติดนั่นติดนี่ ไปทำงานต่างแดนเป็นคนอเมริกันเป็นทหารเก่าตอนนี้เป็นวิศวะ ติดอยู่ที่คูเวตจะต้องเอาเงินไปไถ่นั่น50,000ไถ่นี่200,000อะไรอย่างเงี้ย ดู บางคนนะมีแฟนเป็นถึงระดับนักบินอวกาศก็มีนะ ที่มาดูดวงส่วนตัว เราก็โกรธให้เรา เราพูดบ่อยๆนะเรื่องเนี้ยที่บอกว่าเราไปเตือนแล้วแบบอิจฉาฉันเหรอคะ โอ้ย จะไปอิจฉาทำไมคะ ใครๆก็อยากได้คนปกติไหมอะใครจะอยากได้ผัวเป็นสแกมเมอร์ถูกไหมคะ ผู้หญิงก็เยอะนะคะ เป็นสแกมเมอร์เดี๋ยวนี้เยอะเหมือนกัน แต่หลังคอมพิวเตอร์หรือว่าเบื้องหลังมือถือที่เขาแชทกับคุณเขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ <laughs> จริงๆมาเรามาเข้าเรื่องของเรานะจ๊ะ คนคนนี้ดูจากหน้าไพ่แล้วนะ ดูชีวิตโอ้โหโลดแล่นไฉไลมีตังมีเงินเยอะคุยกันแต่ละเรื่อง มีเงิน10 ล้าน20 ล้านร่ำรวยมากนะ ชีวิตอกหักรักคุดมาเมียตายลูกป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ ตัวเองก็โอ้โหโปรไฟล์ดีอลังการแต่ชีวิตปูมหลังมานี่โอ้โหโคตรรันทดสุดๆนะคะ ตามหน้าไพ่ดูอลังการเหมือนนิยายหนึ่งเรื่อง ดังนั้นแล้วนี่ล่ะค่ะสแกมเมอร์ ฟันธงไม่มีอะไรอีกแล้วที่ให้อ่านเพราะคำว่าสแกมเมอร์คำเดียว คือคำตอบทุกอย่างที่ควรจะมี เพราะฉะนั้นเราสมควรแก่เวลาไปล้างไพ่แล้วมาดูพลังงานคนปกติกันกว่านะคะ <laughs> เหนื่อยเจอพลังงานสแกมเมอร์อย่างที่เราเคยบอกไปนั่นแหละ IG ค่ะ นานๆเราใช้สักที แล้วเราเข้าไปทีไรนะคะ มาทุกครั้งเลย เต็มเลย เยอะมาก กับหนุ่มอินเดีย บางทีก็งงว่าผู้ชายอินเดียเขาไม่ทำมาหากินกันหรือไง ก็ติดสถานการณ์สิงสถิตอยู่บนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะ IG เยอะเหลือเกิน เฮ้ยไม่ไหว <laughs> ปังเกิน อ่ะมาดูพลังงานมนุษย์ปกติทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่สแกมเมอร์ คนไทยก็เป็นสแกมเมอร์เยอะเดี๋ยวนี้ แล้วสแกมเมอร์ที่มันเอารูปตัวเองมาใช้ก็เยอะมากเช่นกัน ดังนั้นให้ระวัง ถ้าเมื่อก่อนเราจะไม่ใช้คำว่าสแกมเมอร์กับคนที่เอารูปตัวเองมา เราก็จะว่าอุ้ย ชาวเน็ตที่ชอบหลอกคนอื่น คนในเน็ต คนในเน็ตอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้นะคะคำเดียวกันหมดสแกมเมอร์ ถ้ามาหลอกก็คือ scam นั่นแหละ ถูกต้องแล้ว เราก็ต้องระวังนะ เพราะอย่างที่เราเคยแนะนำไปเนาะ แบบใหม่แบบสับรูปตัวเองเลย เป๊ะๆเลย มาเจอกันตัวเป็นๆก็มี คนไทยเอ่ย ต่างชาติที่มาอยู่ในไทยเอ่ย ทั้งตัวและต่างหัวใจก็ได้ด้วย ดังนั้นให้ระวังนะจ้าสาวๆ มาดูกันเลยว่าพลังงานมนุษย์ปกติจะมีอะไรไหมวันนี้ อุ๊บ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 โอเค หนุ่มๆเราไม่ค่อยห่วง เพราะว่าส่วนมากคนที่เอารูปสาวๆมาใช้ก็จะมีแต่ผู้ชาย <laughs> ระวังนะคะ ระวังจริงๆ มา โอ้ Ace of Pentacles upright ใครไปทำมาหากินอยู่ที่ไหนเนาะ ติดงานติดการ วาดภาพด้วยเนี่ย แล้วก็ Nine of Swords โอ้ไม่ใช่ Sword Wands นะคะ upright คุณขา แลดูเหมือนว่ามันจะวกกลับมาเรื่องที่ให้คุณสร้างกำแพงกั้นตังคุณไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าคุณต้องการจะ commitment กับคู่กรณีที่คุยอยู่ตอนนี้ยังหรอกค่ะ แต่ว่าเงินอาจจะสูญได้ ให้ระวังให้ดี เราอะเจอทุกรูปแบบอะค่ะ ผู้ชายปกติก็เยอะจาก YouTube นี่แหละ พูดตรงๆเลยที่มาดูคลิปเราอะ add เราไปในเขาเรียกว่าอะไรอะในไลน์ ทั้งๆที่บอกว่าไม่มีธุระเรื่องซื้อไพ่กับดูดวงอย่า add มาไม่มีเวลา add มาจีบค่ะ บางทีเราก็อยากจะถามนะเอ๊ะมาจีบเราจะให้เราเลี้ยงเหรอคะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะสาวๆ อ่ะ ต่อค่ะ Page of Pentacles เห็นไหมมีแต่ตังค่ะ Reverse สุดท้ายแล้วเราอุตส่าห์ล้างไพ่ ไพ่มันก็กลับมาที่เก่าคือเงินอีกแล้ว เหมือนเดิมผลประโยชน์ Queen of Pentacles upright มาเอาแค่นี้ก่อน เผื่อจะได้ล้างอีก คงไม่แล้วล่ะ เราจะบอกว่าพลังงานในวันนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวเปิดพลังงานคุณก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ มา Nine of Pentacles Reverse ว้าว มีแต่ตังค์คุณเอ้ย มีแต่เรื่องเงินทั้งนั้นเลยTen of Swords Reverse ระวังนะคะ ปัญหาละใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆอ่ะ Queen of Wands Reverse โอเค อันนี้เฉพาะกลุ่มจริงๆ แต่เราอยากให้ฟังเพราะอะไร ไม่แน่ว่าวันหนึ่งวันใดคุณอาจจะได้พบได้เจอกับบุคคลประเภทนี้นะคะ อยากให้ฟังไว้เป็นความรู้จะได้ไม่ต้องโดนหลอก สำหรับวันนี้เลยนะคะ อันนี้เฉพาะบุคคลเลยจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง หรือเอาง่ายๆเลยคุณมองตัวเองว่าไม่สวยอะแต่คุณเป็นคนที่มีความมั่นหน้ามั่นโหนกนะ อันนี้ขอพูดตรงๆนะเกลียดก็เกลียดเลย ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเท่านั้นแหละแต่แค่อยากจะเตือนเฉยๆ เพราะอย่างที่บอกมันเฉพาะบุคคลจริงๆสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองขี้เหร่ คิดว่าตัวเองไม่สวย แต่มีความมั่นหน้ามั่นโหนกหลอกตัวเองว่าคุณนู้นก็ชอบเราคนนี้ก็ชอบเรา แล้วสุดท้ายสร้างปัญหาให้ตัวเองโดยการที่เอาเงินไปเปย์เขาเปย์เพศตรงข้าม อันเนี้ยให้ระวัง แต่ถ้าไม่ใช่คุณปล่อยผ่านไปแล้วถ้าฟังเอาไปปรับใช้เผื่อได้พบได้เจอเพราะมันเยอะจริงๆค่ะ IG เข้ามา 20 คน 19 คนคือสแกมเมอร์ อีกคนหนึ่งคือคนขี้เหร่คนหนึ่งที่คุณไม่แล แค่นั้นเลยจริงๆ มาต่อที่พลังงานของเขาอุตส่าห์ล้างไพ่ก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไพ่แนะนำให้คุณนะคะ ไปสร้างกำแพงกั้นไว้เยอะๆเพราะดูจากหน้าไพ่ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยอะไร แต่เป็นคนที่ทำงานทั่วไปนี่แหละ เดือนชนเดือนหาเช้ากินค่ำดังนั้นกลับไปที่พลังงานของคุณเองที่เราบอกว่า คุณมีความไม่มั่นใจในตัวเองเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วถ้าวันหนึ่งคุณไปเจอกับคนประเภทนี้จริง ๆ อาจจะยังไม่ได้เจอตอนนี้แต่อาจจะได้เจอนะคะ แล้วพลังงานคุณเป็นแบบที่เราพูดมา ให้ระวังไว้สุดๆเลยเพราะอะไรคุณสุดท้ายคุณจะไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านเขาหรือไปลงทุนแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะอะไร เพราะคุณอยากเอาชนะใจคนประเภทนี้ ดังนั้นต้องระวังมากๆ คนคนนี้เข้ามาเพื่อต้องการสิ่งสิ่งเดียวเลยคือ เงินผลประโยชน์ไม่ได้ต้องการคุณเลย แล้วก็พูดตรงๆอีกคือคุณไม่ได้เป็นสเปคเขานั่นแหละ อ่ะพูดตรงๆอีกเลย ในสายตาเขาเขาไม่ได้มองว่าคุณหล่อ ในสายตาเขาเขาไม่ได้มองว่าคุณสวย เขาแค่มองว่าคุณไม่ฉลาด แล้วคุณน่าจะไปเอาเงินมาให้เขาได้ง่าย อันนี้เราพูดตรงที่สุดแล้วนะคุณนะ เพราะอะไร เพราะเราไม่อยากให้คุณเสียเวลาชีวิตจริงๆ จะมานั่งอุ้ยโอ้โอ้ยคุณสวยมากเลยค่ะ คุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้คุณรวย มีแต่ใครๆรักคุณ มันคือเรื่องโกหก แล้วอะไรจะเกิดขึ้น toxic ค่ะ มันโลกสวยเกินไป คนฟังแล้วอุ้ยพลังบวกบวกโคตรๆเลย สุดท้ายเป็นอะไรล่ะ ลบ ลบอะไร บัญชีธนาคารก็ลบเพราะเงินหาย ตัวคนเองคุณก็มานั่งติดลบกับตัวเองทำไมเราโง่แบบนี้ เท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นตรงที่สุดดีละ ดังนั้นไพ่บอกไปป้องกันตัวเองดีๆ ในเมื่อไพ่บอกแบบนี้แล้วเราจะไม่ป้องกันคุณเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำพูดอาจจะเชื่อเฉือน แต่เราบอกแล้วเฉพาะบุคคลจริงๆ ไม่ตรงปล่อยผ่านไปถ้าตรงเอาไปปรับใช้ไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนคอมเมนต์ไว้ก็ได้หรอกอุ้ยฉันแก่ฉันอ้วนฉันผอมฉันแห้งฉันอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่มีตังค์ไม่ต้อง เก็บไว้ในใจแล้วถ้ามันเกิดขึ้น อย่าเอาเงินไปให้ใครอีก เก็บไว้กิน ทำได้ไหม ทำได้นะคะ จริงๆนะ เป็นห่วง มามีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอีก มันเดือดร้อนจริงๆ คุณเนี่ยมีแต่เรื่องเงินเนี่ย Strange Reverse หมายถึงคนคนหนึ่งที่ส่วนใหญ่สแกมเมอร์มันจะเลือกอยู่สองอย่าง เราจะบอกให้ โอ้ ไม่สองสิสามสามเลยนะ หนึ่งเลย รวยโคตรๆดูทรงแล้วโคตรรวย อันนี้เราไม่ได้ว่ายอตัวเองนะ แต่ลักษณะเราเป็นอย่างนั้นเลยเฟอร์นิเจอร์คือมีพร้อมที่จะมาหลอกลวงได้ระยะยาว แล้วก็จะอยู่กินไปยันยาวๆได้นั่นแหละอ่ะ สองแก่โคตรๆแล้วก็ดูโหยหาความรัก แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วอันดับที่สามคืออะไร ไม่จำเป็นจะต้องแก่ก็ได้ แต่ดูแล้วอู้ย ไอเนี้ยเปย์ผู้ชายแน่ เปย์ผู้หญิงแน่ๆ เพราะอะไรเขามองว่าไม่สวย ไม่หล่อ ไม่มีเสน่ห์นั่นแหละ อยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ แต่อย่างที่เราบอกว่าเราเป็นเป้าหมายแรกเราไม่ได้หมายความว่าเราสวยนะ จำไว้นะ เราไม่ได้หมายความว่าสแกมเมอร์มองว่าเราสวย แต่มันมองว่าเรารวย และมันอยากได้เงินเราแล้วน่าจะง่ายที่สุด แต่ไม่เคยได้หรอก เราทำงานไอที เราสอนทุกคนที่มาดูดวงกับเราได้ซ้ำว่าวิธีการจับโกหกคนทำยังไง แต่เรามาสอนในคลิปไม่ได้ ดังนั้นเราต้องระวังนะคะจำไว้นะว่าเราทำงานไอที เราทำงานไอที <laughs> ใครมาคอมเมนต์บ้าบอ เรารู้หมดว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้น ใครเป็นสแกมเมอร์เราก็รู้ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเราถามเรื่องสแกมเมอร์วิธีการดูยังไง เราแนะนำให้ได้แต่เราแนะนำไม่ได้จริง ๆ ตรงนี้ ตรงนี้เราแค่บอกได้เท่านี้เลยว่า โอเคนะคุณขา อะไรก็ตามที่มันดูอลังการเกินไปอ่ะ มันมักจะไม่ค่อยมีอยู่จริงหรอก จริง ๆ นะ มา มีอะไรอีก เอ้ย คุณเอ้ย Six of Swords Reverse ไม่ได้เดินทางไปข้างหน้าร่วมกันหรอกค่ะ ไม่มีอะไรเลย เพราะมันไม่มีอะไรเลยจริง ๆ เขาอาจจะมีตัวตนแต่เขาไม่ได้อยากได้ อย่างอื่นเขาอยากได้แค่เงิน ให้ระวังนะคะคุณคะ จริง ๆ นะ เป็นห่วงมาก ๆ เลย คนไทยก็เป็นแบบนี้เยอะ มีมาดูเรื่อยๆ Ace of Swords Reverse ใช่ไหมเรื่องโกหกเต็มไปหมดเนี่ย เอ้ย มีบางทีเราต่อคิวให้น้องเขาฟรีๆด้วยซ้ำไม่ได้คิดตังค์เพิ่มเพราะเราสงสาร จะได้หาวิธีการไปดูว่าจะจับโกหกกันยังไงนะคะ อ่ะ แล้วก็ The Fool Upright เขามองว่าเขาโคตรฉลาดเลยคนคนนี้ที่เขามาหลอกคุณ แต่ตอนนี้คุณรู้ทันเขาละเพราะคุณมาดู Tati Tarot แล้ว Tati Tarot มันเชื่อถือได้ตรงไหน มันเป็นหมอดูที่แม่นเหรอ No ไม่ได้เป็นหมอดูที่แม่น แต่มันเป็น มันทำงานไอทีแล้วมันมีชื่อเสียง ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงไอทีต่างประเทศ แล้วมันก็เก่งด้วย ไม่ได้ชมตัวเอง แต่อันนี้การันตีจากตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้น ไปดู Tati Tarot มา Tati บอกว่าสแกมเมอร์นั่นแหละค่ะ ให้ระวังแค่นี้เลย เงินทอง อย่าไปโอนให้ใครง่าย แล้วก็ถ้าเขามาฝากอะไรไว้ในบัญชีคุณหรือฝากอะไรไว้กับเครื่องโทรศัพท์ เช่นตอนนี้มือถือพังนะ ฝากอันนี้อันนี้หน่อยมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งมันก็โอนเงินมาให้คุณเสร็จสรรพเรียบร้อยสุดท้ายพอ เอาอะไรก็ตามมาฝากให้คุณ คุณกดเข้าไปปั๊บคุณขาเงินที่มันส่งมา 20,000 หายไปพร้อมกับเงินของคุณที่เหลืออีก 200,000 หายไปด้วย ให้ระวังนะ มันมีอย่างนี้เยอะจริงๆ เราเห็นหมอดูคนนึง มีชื่อเสียงพอสมควรไปโพสต์เรื่องสายชาร์จดูดตังไม่มีอยู่จริง เรานี่ด้วยความที่เราเป็นคนไอทีเนาะเราใส่หัวเลย เราคิดในใจมึงมาถามกูก่อนไหมกูทำงานอย่างนี้ทุกวันค่ะ เป็นที่ปรึกษา CEO ด้วยนะ มันมีอยู่จริงค่ะไอชิปน้อยๆข้างในหัวมันอะเดี๋ยวจะเอาให้ดู สายชาร์จมันมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูเลย เพราะว่าเราอุปกรณ์ไอทีเราเยอะมาก บนโต๊ะทำงานเรา เราใช้ดูคุณ อันนี้นอกเหนือจากการดูดวงใด ๆ คือการสอน คุณจะได้ไม่ไปโดนสแกมเมอร์โดน call center หรอก คุณเห็นไอตัวน้อยๆของมันไหมด้านใดด้านหนึ่ง ด้านใดด้านหนึ่ง แต่โดยปกติถ้ามันจะเป๊ะ มันทั้งสองด้านทั้งรับทั้งส่งทั้ง receiver ทั้ง sender เข้าใจยังเนี่ยน้อยๆตรงเนี้ยมันก็ฝังเข้าไปสิครับจะยากตรงไหน ตรงนี้อีก เนี่ยดูเอา เพราะฉะนั้นระวังเยอะๆคราวก่อนเราก็แนะนำเรื่องสแกมเมอร์แบบนี้แหละอุ้ยมีอีป้าคนนึงก็ไม่เป็นอีป้าหรอกเด็กอยู่ ความรู้น้อยๆ เราไม่ได้อยากไปด้อยค่าเขานะ มาด่าเราแล้วก็โอ้โหอุตส่าห์สมัครโปรไฟล์มาใหม่เพื่อมาด่าเราโดยเฉพาะที่เรามาแนะนำคนอื่นเรื่องสแกมเมอร์ ดังนั้นฟังไปเถอะค่ะมันคือความรู้คุณ มันไม่มีใครแนะนำคุณได้ดีเท่าคนไอทีอย่าไปกดอะไรมั่วซั่ว แล้วจำไว้ ถ้าคุณไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำเป็นเหมือนมาจีบคุณนะอะไปข้างนอกกับเขา อย่าแม้กระทั่งไปใช้ไอ้สายชาร์จร่วมกับเขา อย่าไปไว้ใจกันมากขนาดนั้น โดยเฉพาะถ้ามันมีแนวโน้มความเป็นไปได้แบบนี้นะคะ มันอันตรายจริง ๆ เราเป็นคนไอทีค่ะ จริง ๆ เราทำงานด้านไอทีมา 22 ปีแล้ว อายุเราไม่ได้น้อยแล้วนะ หลายคนชอบเรียกเราว่าน้อง เป็นน้าแล้วค่ะ แก่แล้ว ประสบการณ์เยอะมากแล้ว บินไปทุกที่บนโลกนี้เพื่อไปสร้างระบบให้เขา เพราะฉะนั้น ความโดดเด่นด้านไอทีของเราที่มีฉายาบนโลก global ก็คือจุดๆๆเราจะไม่บอกแต่คุณรู้ว่าเราเป็นใคร เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องโดดเด่นที่เราโดดเด่นที่สุดคือการเขียน proxy คุณรู้ไหม proxy คืออะไรถ้าไม่รู้ไป Google ดูเนาะเชื่อเรานะคะ เราไม่โกหกหรอก ดังนั้นให้ระวังให้ดีสแกมเมอร์มาแน่นอน แต่ถ้าไม่ใช่ดวงคุณในวันนี้ เก็บไว้เป็นวิทยาทาน เก็บไว้เป็นความรู้เผื่อมันเกิดขึ้นวันหนึ่งกับคนใกล้ตัวเรา หรือใครก็ตามเราจะได้ไปเตือนเขาได้ เราจะได้รู้ทัน ถามว่าพวกสแกมเมอร์มันฉลาดไหมมันก็ไม่ฉลาดหรอกเชื่อเราจริงๆ แต่เราต้องรู้ทันมันด้วยนะ Tiny Eyes เว็บไซต์ Google Image ไปใช้ดู แอปก็มีแอป Google อ่ะ Image อ่ะไป search มา ไปใช้ซะจะได้ทันคนอื่นเนาะโอเคนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้เพราะมันไม่มีอะไรเลย ยกเว้นเรื่องสแกมเมอร์แต่คนเจอโคตรเยอะเลย อาทิตย์หนึ่งสมมุติว่ามีคนมาดูดวง5คนนะ2คนจะเจอสแกมเมอร์ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วจะหาแฟนไปหาที่อื่นอย่าไปหาใน IG แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสถานที่ที่อันตรายที่สุดในการหาแฟนคือออฟฟิศที่ทำงาน <laughs> อันนั้นไม่ใช่สแกมเมอร์นะ อันนั้นพังกว่าสแกมเมอร์อีก เพราะฉะนั้นต้องระวังเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ เราคิดว่าวันนี้เราจะทำคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแหละ เพราะว่าแบตเตอรี่กล้องเราหมด เราไม่ได้ชาร์จไว้ อย่าไปยืมสายชาร์จใครมั่วซั่วนะ และอย่าไปให้ใครยืมสายชาร์จเราด้วย คุณไม่รู้หรอกว่าระหว่างที่มัน transfer กันไปกันมา มันมีอะไรฝังอยู่ในนั้น สมัยนี้เทคโนโลยีสมัยนี้มันล้ำมาก ล้ำจริงๆ ถ้าไม่ได้อยู่ในแวดวงไอทีจริงๆ คุณไม่ทันเขาด้วยซ้ำ ดังนั้นต้องระวังมากๆนะคะ ฝากไว้คิด แล้วก็เป็นห่วงทุกคนจริงๆ ด้วยความที่ การหลอกลวงกันมันโคตรง่ายเลย ดังนั้น save กระเป๋าตังค์ตัวเองไว้ดีๆ หาเงินมาก็ยาก อย่าไปเลี้ยงชาวบ้านเขาเนาะ โอเคค่ะ ไว้ยังไงก็ถ้ามีคลิป pick a card หัวข้ออะไร อยากให้เราทำพิมพ์ทิ้งไว้เดี๋ยวทำให้เนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วก็รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าคุณมาดูช่องเราคุณจะได้ประสบการณ์ชีวิตมากมาย เพราะอย่างที่บอกเราไปมาหมดแล้วทั่วโลก ประสบการณ์เราเยอะมากด้วย แล้วมีอะไรเราก็จะพยายามขุดมาแนะนำพวกคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะอ่อนๆทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง 3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง 3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ